เคครับก็ขอสวัสดีนะครับคุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ปกครองแล้วก็น้องๆชาวเชียตะทุกๆคนครับโอเคครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันครับที่พี่ต้องแบบว่า อยากจะ ขออนุญาตสื่อสารครับอะไรที่มันเป็นสาระนิดนึงครับก่อนที่เราจะเล่นดนตรีอย่างเดียวครับก็เลยขออนุญาต สื่อสารให้ท่านผู้ปกครองนะครับน้องๆ ของเชียตะแล้วครับแล้วก็ท่านผู้ปกครองที่อยู่แถวเนี้ยครับแถวเสนาแถววังหินแถวอะไรอย่างเงี้ยครับก็ให้เราเข้าใจครับว่าการเรียนที่เชื้อตานี่ครับเป็นยังไงครับก็ ซึ่ง อยากจะสื่อสารให้เข้าใจครับก็คือก่อนอื่นครับก่อนอื่นก่อนที่เด็กแต่ละคนครับจะมาเรียนที่นี่ได้ครับก่อนอื่นเราอาจจะต้องมีการนี่ครับ test พื้นฐานก่อนโอเคไหม test พื้นฐานก่อนพอ test พื้นฐานเสร็จนะครับเรามาสร้างเป็นหลักสูตรโอเคไหมพอเราสร้างเป็นหลักสูตรเสร็จซึ่งแต่ละคนครับถึงจะอยู่ปเดียวกันมเดียวกันก็เรียนกันคนละเรื่องครับซึ่งบางคนผู้ปกครองถามเอ๊ะทำไมพี่ต้องสอนได้ล่ะสอนยังไงอ่ะตอนนี้คือพยายามเราลืมไปเลยนะครับลืมเลยนะครับเรื่องการเรียนที่โรงเรียนที่แบบว่าโอเควิชาเลขเรียนทั้งหมดทุกคนแล้วก็ดูบนกระดานเลิกตรงนี้เลิกไปก่อนครับก็คือว่า เราไม่ใช่เรียนอย่างนี้ครับซึ่งถามว่าเวลาเดียวกันเราถึงมเดียวกันปเดียวกันเราเรียนคนละเรื่องครับอยู่ที่การเทสตอนแรกครับว่าพื้นฐานอยู่ตรงไหนถามว่าแล้วพี่ต้องจะสอนได้ยังไงถอนยังไงซึ่งตรงนี้ครับเราจะใช้ เป็นวิดีโอที่พี่ต้องอัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับว่าโอเคตรงนี้เป็นยังไงน้องๆก็จะต้องจดนะครับจดรายละเอียดแต่ละคนไม่เหมือนกันโอเคนะครับซึ่งพี่ต้องก็จะเป็นคนคอยถามครับนะครับไม่ได้มีวิดีโอเสร็จแล้วหนีไปไหนนะไม่ใช่ คอยถามว่าเอ้ยสิ่งที่จดเนี่ยรู้เรื่องแค่ไหนแทนที่พี่ต้องเป็นสมัยก่อนครับพี่ต้องไปนั่งพูดทุกคนเลยมี20คนแล้วก็พูดแบบนี้20รอบครับซึ่งตอนนี้เริ่มอายุเยอะแล้วก็เลยไม่ไหวแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็นวิธีการแก้ปัญหาของคนที่แบบว่าไม่ได้โง่นะครับโอเคก็เนี่ยครับก็มีวิดีโอเฉพาะของแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนซึ่งเราก็จะมีรายกลุ่มเฉพาะแต่ละคนแต่ละคนพอเราเรียนอย่างเงี้ยครับพอเรารู้ว่าแต่ละคนว่าเป็นยังไงอะไรยังไงมันก็จะแก้ปัญหารายบุคคลได้ครับนี่คือหลักสูตรเฉพาะรายบุคคลนะครับโอเคนะครับพี่ต้องก็ขอพูดนิดนึงว่าขออนุญาตขอบคุณครับขออนุญาตขอบคุณจากใจครับท่านผู้ปกครอง ทุกท่านเลยครับที่แบบว่ามีความมั่นใจในโรงเรียนเชื้อตาครับถามว่าจากโควิดที่ผ่านมาครับจากโควิดที่ผ่านมาซึ่ง เราก็ต้องมีการปรับตัวอะไรกันเยอะในระดับหนึ่งครับซึ่งถามว่าทุกธุรกิจทุกอาชีพครับมันก็มีการปรับเปลี่ยนมีการแบบว่าเอาง่ายๆว่ามีผลกระทบครับแต่เราจะบอกว่าของเชตาเรามัน ผลกระทบน้อยครับอันนี้พูดตรงๆครับจากความที่เราด้วยความที่เราเป็นครูมืออาชีพจริงๆครับที่เราแบบว่าเราสามารถแก้ปัญหาได้ในทุกๆเหตุการณ์ครับแล้วอีกอย่างครับน้องๆทุกคนเชื่อพี่ต้องครับ นะครับซึ่งตรงนี้ครับ สำคัญมากเลยโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พี่ต้องก็อยากจะบอกให้พวกเราทุกคนครับตั้งใจไปเรื่อยๆครับตั้งใจแบบนี้ครับไปเรื่อยๆครับจนวันที่เราเรียนจบรับปริญญาตรงนั้นนะเราก็ค่อยแบบไม่ต้องไปวุ่นวายเรื่องเลขอะไรมากมายแต่ณตอนนี้เราควรจะต้องตั้งใจให้เต็มที่เลยโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนื้อหาทุกอย่างมันจะต่อเนื่องตึ๊ดๆๆไปเรื่อยเลยโอเคนะครับเพราะฉะนั้น ขออนุญาตเล่นเพลงรุ่นคุณพ่อคุณแม่ให้ น้องๆฟังแล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ฟังแล้วก็ขออนุญาตถ้าคลิปนี้ มีประโยชน์อยากให้ช่วยกด แชร์ให้พี่ต้องด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับโอเคครับขอไปชมเลยดีกว่าโอเคเป็นยังไง
ใจ เล็กๆมันจำลึกๆอยู่ลับๆกับสิ่งลวงลวง รอน้ำค้างเพียงหยดเล็กๆหล่อเลี้ยงไว้ ให้อยู่ต่อไป ควันพอได้ฉลองลบเลือนทุกอย่างชีวิตอันบอบบางจางหายรู้ดีว่าเป็นใจ ไม่มีราคาเป็นแค่คนถัดมา เท่านั้น ยิ้มตอนที่เจอเขาแล้วชื่นใจ พอจากไป ในใจหอยหา เขาเป็นของคนอื่นท่องเอาไว้ในใจ เขาเป็นของคนอื่นเขียนเอาไว้ข้างเตียงของที่คอยยืมมาแลกมาด้วยน้ำตา เมื่อมันถึงเวลาคืนนี้เจ้าของ ใจเล็กๆมันจำลึกๆอยู่ลับๆกับสิ่งลวงรวย รอน้ำค้างเพียงหยดเล็กๆหล่อเลี้ยงไว้ ให้อยู่ต่อไป ควันพอได้ฉลองลบเลือนทุกอย่างชีวิตอันบอบบางจางหายรู้ดีว่าเป็นใจ ไม่มีราคาเป็นแค่คนถัดมาเท่านั้น ยิ้มตอนที่เจอเขาแล้วชื่นใจ พอจากไป ในใจโหยหา เขาเป็นของคนอื่นท่องเอาไว้ในใจ เขาเป็นของคนอื่นเขียนเอาไว้ข้างเตียงของที่ขอยืมมาแลกมาด้วยน้ำตา เมื่อมันถึงเวลาคืนให้เจ้าของ เขาเป็นของคนอื่นท่องเอาไว้ในใจเขาเป็นของคนอื่นเขียนเอาไว้ข้างเตียงของที่ขอยืมมาแลกมาด้วยน้ำตาเมื่อมันถึงเวลาคืนให้เจ้าของเขาเป็นของคนอื่นท่องเอาไว้ในใจ เขาเป็นของคนอื่นเขียนเอาไว้ข้างเตียงของที่ขอยืมมาแลกมาด้วยน้ำตาเมื่อมันถึงเวลาคืนให้เจ้าของเขาเป็นของคนอื่น ก็ได้แต่เขียนเอาไว้ข้างเตียง ก็ได้แต่ท่องเอาไว้ในใจ เขาเป็นของคนอื่นคืนให้เจ้าของเขาเป็นของคนอื่น